ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ ว้าวปลาช่อน โอเคสวัสดีครับพี่น้องพบกับผมครับออฟฟีฟาร์มเกษตรในช่องสวนเกษตรท้ายบ้าน สวนเกษตรพอเพียงของเรานะครับผม เมื่อนี้มาสูบปลาครับพี่น้อง ครับสูบปลา จักสิได้หรือบ่ได้เด้อครับบาดนี้ปลากะ จักสิมีบ่มี นี่ครับ ผมปล่อยไว้ ปลาตะเพียนนะครับผมปล่อยไว้4-5 ถุง จักสิยังหลายปานใด ตอนนี้รุ่นปลาคอปลาเค็งแล้วครับมันจะได้กินบ่พอบ่ได้ปล่อยมัน จักสิบืนมาบ่เนาะครับเนาะ นี่ครับสาผม สะ ผูกปักขั้นจองนะครับผม จักสิแห้งตอนใดครับผม เดี๋ยวถ้าเกิดมันแห้งแล้วเฮามา เบิ่งอีกเทื่อนึงครับเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ครับหลังจากสูบมาได้ประมาณจักชั่วโมงนึงนะครับผมน้ำก็เริ่มบกเนาะ นี่ครับน้ำเริ่มบกลงเรื่อยๆ เห็นป่าแลนอยู่ได้แล้วครับผม นึกว่าสิบ่มี ก็พอมีอยู่ครับผม โอ้นะครับปลาบอนปลาแลนอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้หลายบ่เนาะครับเนาะ น้ำเริ่มบกปลาก็เริ่มขึ้นมาเห็นแผงหลังครับพี่น้องนะครับ น้ำเริ่มบก ปลาก็เริ่ม ขึ้นมาเหนือน้ำ น้ำหน่อยแล้วครับผม ขึ้นมาหายใจ พี่น้องปลาบ่ได้ปล่อยครับปลาบ่ได้ปล่อยอันนี้คือปลาคอครับผม ปลาบ่ได้ปล่อย นี่ครับปล่อยแต่ปลาตะเพียน ปลาตะเพียนรู้สึกว่ากะสิบ่ใหญ่ปานใดดอกครับเพราะว่า อันหัวตะ4 เดือนกว่านะครับผม ต้องการสิใส่ พื้นที่ก็ต้องสาเอาปลาออกครับผม นี่ครับได้ปลาคอแล้วตัวนึงปลาคอปลาคอ ครับพี่น้องตอนนี้น้ำก็ใกล้บกแล้วครับผม นี่ครับผม เห็นแผงหลังปลาแล้วครับผม จะว่าหันก็ได้ปลาคอนะครับ พอตั้งแต่ไปจักเทือปลาคอ เบื่อมา
ไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ป๊าป๊าครับ
ปลาคอนะมาคือน้ำทีได้ปลาคอ
แม่ ไม่รู้ว่าเก็บอะ มองเห็นไหมคะ
ปลาหาปลาค่ะ
เมื่อไหร่เด็กจะเก็บได้ บ้าค่ะ
เด็กเตรียมตัวมาเก็บปลาละ
วันนี้ค่ะ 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 แต่ป้าบอกว่าจะให้เด็กเก็บด้วย
ใจเย็นๆลูกได้เก็บไหมเนี่ยล่ะ ให้เด็กจะพึ่ง ให้น้ำมันหมดก่อน อันนี้คือผัก
นะครับ
ผักยังก่อนอันนี้ เขาเอิ้นผักยังก่อน
เจอป้าผู้ใหญ่
ผักปากกระแยงแม่นบ่เขาเอิ้น
สวยมากเลย อันนี้ เรา ป้า ไอ้บ้าค่ะทำไมไม่ถืออันนั้นอันตะขาบ
ปลาดูปลาก่อนมีปลาไหม เฮ้ย ปลาทางนู้น
ปลาเหรอ
ไปเหรอ ปลาคอปลาคอ
ปลาคอ
ปลาช่อน
ปลาช่อน ไปบ้าบอกว่า
เอาหน่อย
ได้ยินเสียง ปลากระโดดปลากระโดด
ได้แล้ว
ไม่ว่า
ปลาข้อน้อย ว้าว ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ พอต้ม
ได้มาหนึ่งตัว
พอต้มแซ่บเลยครับพี่น้อง
เย้ป๊าป๊าใจดี
ว้าวปลาช่อน โอเค วันนี้
ว้าว
ไอ้กบด้วย
เฮ้ย
ยาว
เอาไปไว้ในถัง
เอาไม่กบ
ป๊าป๊า จะไม่ หักขานะครับให้คนมาทำ หักขา
แล้วรู้ไหมอ่ะ ทำไมป๊าได้กบจริงอ่ะ
กบจริง
ก็กบจริงนั่นแหละไม่ใช่กบเราดินสอ
นี่นะครับ นี่นะครับพี่น้องกบงามครับกำลังพอดี แมวลูกแมวเดี๋ยวให้ดู พอแล้ว แมวมานอนมัน ปลาคอกับหลายเติบอยู่ครับมีแต่โดดซ้ำนี่แหละ มันติโดดออกใส่นี่
อ๋อไม่ออก
<laughs> ออกแค่ละถือไปนี่ละอ่ะถือ ครับผม
ปลา มีปลาเด็ก
เดี๋ยวพา เบิ่งปลานะครับที่เฮือ ต้นอันนี้บ่ต้องเสียดายครับหลายหลายต้นอันนี้ ยังได้คือได้ฮืออยู่แล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ครับ
โอ
มี
้
แต่ตัวทำนี่แหละครับพี่น้อง
นี่ค่ะลูกมา เขาให้เอาอันเดียวนะ
ถ้ามันขึ้นมาไต่นี่ก็สิเต็มเลยเนี่ยคิดว่าหาว่าหมดนะ
กินไหมอ่ะ กินครับ กินหวานไหมอ่ะหวาน กินไหมอ่ะ อร่อยไหมล่ะ
นี่ปลาเค็ง
อ้วนออกมา
เอาไว้สักนิดแล้วครับเดี๋ยวที่บ่แล้วเนาะ ครับพี่น้อง กะ มืดค่ำก้อนนะครับเก็บปลากับบ่แล้วครับผม นี่ครับ นี่ครับปลา ขาวตะเพียนครับผม
กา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 อา
อันนี้ก็ ปลาเค็ง ปลาขาวครับ ยุ้ยนี่ก็ปลาคอ กับกบครับพี่น้อง ครับผม ก็ถือว่า
ว้าว ปลาอะไรก็ไม่รู้
ได้ดีอยู่ครับผมมือนี้
ว้า
ปลาคอปลาเค็งกบก็ได้ครบครับพี่น้อง
ว
ออกสิแม่เทน้ำออก
แม่หา
ครับมื้อนี้คลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้นะครับผมกะพามา
ว้า ยดู
สูบน้ำ เอาปลาครับผมปลาขาวครับพี่น้อง กำลังเป็นก้อยแซ่บๆนี่แหละครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ
ดูกับดารินหน่อยดารินโชว์
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย